โอ้ปลื้มปิติมากเลย สุดซึ้งมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แม่ได้ไปเรียนการฝึก นั่งสมาธิมโนยิทธิ ฝึกจนได้ถึงมโนยิทธิฤทธิ์ทางใจนะคะ ฤทธิ์ทางใจมันเป็นพลังเข้มแข็งอย่างหนึ่งนะคะ และเราใช้ในถูกทาง กุศลที่มีอิทธิฤทธิ์ทางใจหรือฤทธิ์ทางใจนี้ จะทำให้เป็นวิชาหนึ่งที่รักษาคนหายนะคะ ในการผ่ากรรมทุกครั้งนะ บางช็อตบางตอนที่ผ่านมา ก็ได้สอนการนั่งสมาธิใช้มโนยิทธิฤทธิ์ทางใจรักษา อัญเชิญเทวดา หลวงพ่อ ได้บอกมาในญาณทิพย์มิตรของแม่ว่า เจ้าทำสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต เป็นกุศลทาน ใครคิดไม่ดีพูดไม่ดีแม่ก็อภัยทานให้หมดนะคะ แต่สิ่งที่แม่ทำแม่ทำด้วยหัวใจ และก็มีความจริงใจบริสุทธิ์ใจให้กับลูกหลาน และก็สาธุชนหรือญาติธรรม แล้วก็ที่มีบุญสัมพันธ์กัน ในสายบุญของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ วันนี้แม่ก็มากราบท่าน ขอน้อมบุญสักการะด้วย สิบนิ้ว และหัวใจที่บริสุทธิ์ ที่หลวงพ่อได้ช่วยให้อิทธิญาณบารมีของแม่สำเร็จ แล้วก็ในการปฏิบัติหรือการนั่งสมาธิ ท่านจะมาในกายทิพย์สอนเป็นๆต่อหน้าในการนั่งสมาธิเลยนะคะ ถ้าใครฝึกอภิญญาญาณได้ก็จะทราบถึงจุดจุดนี้ วันนี้ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยทั้งหมด ในสากลโลกนี้ที่แม่ได้ปฏิบัติอยู่ในสายบุญ ตามรอยของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ช่วยดลบันดาลให้ศิษยานุศิษย์ลูกหลานหรือญาติธรรม ที่มีบุญสัมพันธ์อดีตจนต่อเนื่องปัจจุบันนี้ ขอให้โชคลาภหลั่งไหลมาในปีใหม่ อย่างไม่อั้นเลย สาธุ สาธุ สาธุ